สวัสดีครับ ผมไอ้พันธุ์นะครับ พอดีว่าไปเจอคอนเทนต์หนึ่งของน้าเน็กนะฮะ เขา ให้ลองอัดคลิป บอกตัวเอง อีก10ปีข้างหน้าว่าอยากจะบอกอะไร ก็ ถ้าเปรียบคลิปวิดีโอเป็นเหมือน Time Machine ย้อนกลับมาใช่ไหม ในวันนี้เป็นวันที่31พฤษภาคม 2566 อยากจะเล่าเรื่องราวความรู้สึกในวันนี้ ลงกล้องหน่อยละกัน ฮะไกลไปปะวะ ก่อนที่จะบอก ข้อความถึงตัวเองตอนวัย30ขอ เล่าเรื่องเหตุการณ์ความทุกข์ใจหรือความพยายามหรือความภูมิใจหรืออะไรใน ตอนนี้ก่อนละกัน ปัจจุบันผมอายุ19ปีนี้จะ20อีก ประมาณเดือนนิดๆข้างหน้า เรื่องที่น่าภูมิใจที่มองย้อนหลังกลับไปแล้วรู้สึกโอเคอะนะก็ โอเคตัวเองเก่ง พอสมควร เลยแหละ ผมไม่ได้เรียนต่อมหาลัยนะตอนนี้นะฮะออกมาทำงาน เพราะว่า ไม่ได้อยากเรียนด้วยแล้วก็อยากหาเงินอยากทำอะไร บางอย่างเป็นของตัวเองด้วย แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือไม่ได้มีงบมากพอที่จะเรียนคือถามว่าเรียนได้ไหมก็เรียนได้แต่ว่าต้องแบบถ้าต้องกู้มาเรียนหรือว่ายืมเรียนอะไรเงี้ยผมรู้สึกผมไม่โอเคเพราะผมไม่ชอบการยืมหรือการกู้ สักเท่าไหร่นะฮะ ก็ ปัจจุบัน ก็ภูมิใจในตัวเองนะทำงานเก็บตังค์มามีเงินเก็บก้อนนึงมีเงินเก็บ 100,000 ถึงหลักแสนอยู่เนี่ยแสนนิดๆนี่แหละก่อนอายุ20ถือว่า ภูมิใจในตัวเอง แต่ว่า ก็ ยัง เหนื่อยแล้วก็หนักใจในหลายๆเรื่อง เพราะว่า <laughs> เราก็พ่อแม่ก็อายุเยอะแล้วแล้วก็ไม่ได้ มีอะไรให้มากมายนะ ก็ต้องหาทำด้วยตัวเอง อยากได้อะไรก็ทำงาน เก็บเงินซื้อด้วยตัวเอง ความรู้สึกตอนนี้ก็โอเคฮะ เหนื่อยนิดๆแต่ก็ไม่เท่าไหร่ เราจะพูดอะไรต่อละเนี่ย เรื่อง <coughs> แผนที่อยากทำนะตอนนี้ก็อยากทำหลายๆอย่างที่มันได้ตังค์อะนะวัยรุ่นมันยังมีไฟ อยากทำนู่นอยากทำนี่ตอนนี้ก็อยากจับรถขายมั่ง งานที่ทำอยู่ตอนนี้ก็ทำเป็นอู่ซ่อมรถอยู่นะครับแล้วก็รับพวกซ่อมโดรน FPV อะไรประมาณนี้ อยากหารายได้เพิ่มอยากมีเงินเยอะๆเอาไปลงทุน เอาไป invest ในหุ้นหรือว่าในคริปโตหรือว่าในอสังหาหรือหลายๆอย่างซึ่งก็ศึกษาอยู่ แต่ตัวเองค่อนข้าง ไม่ค่อยโฟกัสเป้าหมายเท่าไหร่ไม่รู้ว่าเพราะไม่มี Impact หรือว่า อะไรนะแต่ก็พยายามอยู่พยายาม active ตัวเอง ถามว่าไม่มี Impact ถ้าไม่มี Impact ก็คงไม่มาทำคลิปนี้ <laughs> Impact ปัจจุบัน ถามว่ามันเป็นเรื่องที่ สำหรับบางคนฟังคลิปนี้หรือดูคลิปนี้ก็อาจจะเฉยๆนะฮะอาจจะแบบเฮ้ยเชี่ยแม่งเรื่องเล็กๆว่ะแต่สำหรับผม ได้รับ Impact มาจากเรื่องผู้หญิง ก่อนหน้านี้ผมก็เคยชอบใครมาหลายคนนะ ก็ แต่ก็ไม่เคยมีแฟนนะไม่เคยมีแฟนชอบใครมาหลายคนจีบนู่นนี่นั่นก็ เป็นสถานะ <laughs> เพื่อนกัน ก็ แต่ครั้งนี้รู้สึก Impact มากๆคือ ครั้งก่อนๆเราก็พยายามปรับตัวเองนะตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้ ลองเริ่ม ชอบผู้หญิงหรือว่าอะไรเงี้ยเริ่มมีความรู้สึกรักอยากได้คนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ พอเราไม่ได้เราก็หาคำถามตั้งคำถามว่าเพราะอะไรแล้วเราก็พยายามปรับปรุงแก้ไขตัวเองมาจนมาเจอคนปัจจุบัน คนปัจจุบันผมก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าทำไมผมถึงไม่สามารถ จีบไม่สามารถเราถึงไม่สามารถคบกันได้ ย่อเรื่องสั้นๆแล้วกันก็คือด้วยความต่างกันมากเกินไปทั้งไลฟ์สไตล์แล้วก็ฐานะด้วย ครับ ก็ เป็นเรื่องที่ผมเข้าใจนะก็ มันก็ เป็นเรื่องที่เราก็ต้อง ยอมรับไม่เสียใจไม่เสียใจไม่เสียใจ แต่เราแค่ ไลฟ์สไตล์มันเข้ากันไม่ได้ นั่นแหละฮะ <coughs> ผมอยู่ประเทศไทยเขาเรียนอยู่ต่างประเทศ ฮะ ก็เป็นคนไทยนี่แหละแต่เขาเรียนอยู่ต่างประเทศแล้วก็ time zone ไม่ตรงกันมั่ง หลายๆอย่างครับผมหลายๆเรื่อง มันก็ทำให้ผมได้รู้นะวันนี้ว่าผมต้อง พัฒนาตัวเองไปอีก เยอะเลยแหละหลายขั้นมากๆก็ พัฒนากันต่อไปนะฮะ ส่วนเรื่องสิ่งที่อยากบอกตัวเองในวัย30เอาจริงผมก็ยังคิดไม่ออกนะ แต่ว่า <coughs> ถ้า มึงในวัย30ได้กลับมาดูคลิปนี้กูนะไอ้พัน กูตอนนี้พยายามมากเว้ย พยายามแบบพยายามที่จะ เอาง่ายๆคืออยากรวยนั่นแหละ <laughs> ใครบอกว่าเงินไม่สำคัญนี่แม่ง ไม่จริงอ่ะ ผมมองว่าไม่จริงแม่งเงินแม่งสำคัญมาก ทุกวันนี้คุณออกไป ที่ไหนที่ไหนก็แล้วแต่ก็มีค่าใช้จ่ายหมด ก็ อยากจะบอก เป็นระบายให้ฟังแล้วกัน ถ้าไอ้พันวัย30ได้มาดูคลิปนี้นะก็ ระบายให้ฟังว่า ตอนนี้กู สู้อยู่นะ พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันต้องมีดีกว่านี้กูอยากให้ พ่อกูเลิกขายของอยากให้แม่กูเลิกขายของ แกพ่อปีนี้พ่ออายุ66แม่อายุน่าจะ59ผมที่อายุกำลังจะ20เป็นลูกหลงอ่ะ รู้สึกแบบเฮ้ยเวลาไปเจอพ่อแม่พี่เขาเกษียณเฮ้ยเขาอยู่บ้านสบายว่ะไม่ต้องทำงานไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องหาเงินแต่พ่อแม่กูแม่ง ยังต้องแบบ ทำงานหาเงิน อยู่ นะ ก็ไม่มีอะไรหรอก เหนื่อยนิดหน่อย ถามว่าอยากบอกอะไรไหม ในวัย30ถ้า นั้นมึง ประสบความสำเร็จ มึง มีสิ่งที่มึงอยากได้ มึงต้องขอบคุณกูนะกูพยายาม อยู่ แต่ถ้าวันนั้น ยังต้องสู้อยู่ ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรนะ แต่ถ้ามึงยังมีความหวังนิดหน่อยลมๆแล้งๆที่จะยังอยากกลับมา อยู่ในระดับ upper middle class หรือ rich ในสิ่งที่มึงฝันตอนอายุ 20 อะนะ ก็ขอให้มึงสู้ๆนะ มองกู มึง อย่าลืมนะว่าในวัย 20 มึง อยากทำอะไร มึงอยากเป็นแบบไหน มึงอยากให้ครอบครัวมึงเป็นไง อยากให้ลูกมึงเป็นไง ถ้าในวันนั้นมึงยังไม่ได้สำเร็จหรือว่าอะไรอ่ะ ลองมาดูคลิปนี้นะ สู้ มึงต้องทำให้ได้นะ ถ้าในวันนั้นมึงยังไม่สำเร็จ ถ้ามึงสำเร็จแล้ว กูดีใจด้วย ถือว่าความพยายามของกู ไม่เสียหาย พูดแล้วก็ดูเหมือนเหนื่อยว่ะ เหมือน หนักใจอะไรสักอย่าง ก็ โอเค ก็คงไม่มีอะไรพูดไปมากกว่านี้ นอกจากการระบาย นิดๆหน่อยๆ <sighs> อิมแพคจากผู้หญิง กูว่ามันเปลี่ยนมึงได้นะ ลองลองดู ตอนนี้กูคิดว่ากูคงจะไม่ สนใจผู้หญิงสักเท่าไหร่ ก็คงจะ มุ่งเป้าหมายไปกับงานซะมากกว่า ไว้วันหนึ่งมีตังค์แล้วเจอคนที่เข้ามาหา คือตอนนี้กูวัย 20 กูยังไม่เคยเจอคนที่แบบ ชอบติดหรือติดเราหรือแบบอยากมีให้มีเราอยู่อะไรกูยังไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอ เคยมีแต่แบบมาแล้วก็ไป ก็งงกันว่าเหตุผลเพราะอะไร อาจจะกูยังไม่ดีพอด้วยหรือว่า หลายๆอย่างก็ ทำได้แค่อัพตัวเองต่อไป สุดท้ายนี้ก็คงไม่มีอะไรพูดมากแล้วล่ะ หมดเรื่องจะพูดละ ก็ ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ ลองทำดูก็ได้ บอกตัวเอง10 ปีข้างหน้า ผมก็ พยายามอยู่เสมอ พยายามต่อไปเรื่อยๆ ลืมบอกเลยตอนนี้ผมอัดอยู่ด้วยกล้อง GoPro 10 นะครับผม เป็น GoPro เป็นกล้องที่ผมซื้อด้วยเงินตัวเองนะฮะ ภูมิใจ โอเค ไม่มีแล้วแหละ แล้ว ถ้าไม่ขี้เกียจก็จะ ตัดไว้แล้วก็อัพไว้ลง YouTube ไม่รู้จะเปิดสาธารณะหรือว่าจะเปิดเป็น private ก็จะลงคลิปนี้ไว้เผื่อวันหนึ่งย้อนกลับมาดู นะฮะ ถ้าไม่ขี้เกียจ บาย